Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss yourself too. Ever.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แล็คเกอร์ Rider นะครับผม วันนี้ก็ จะมารีวิวท่อนะครับผมตอนนี้ก็เลิกงานนะเดี๋ยวผมจะไปหาที่ รีวิวให้ดูนะครับแล้วก็จะ ตอนขับขี่ก็จะยังไม่เอาแบบตอนนี้ผมเอาไมค์ใส่ ข้างบนหมวกนะครับผมก็จะ พูดไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงชัดๆเดี๋ยวผมจะเอาไมค์ลงไปติด ข้างล่างนะครับผมใกล้ๆท่อนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมไปหาที่ แบบ ที่มันแบบ ไม่มีบ้านคนนะครับผมเดี๋ยวจะไปเบิ้ลให้ดู ให้ฟังดิไม่ใช่ให้ดู <laughs> โอเคเดี๋ยวไปหาที่ก่อน ตอนนี้ก็เพิ่งเลิกงานนะ5 โมงก็จะค่ำแล้วไม่รู้ว่าแสงจะทันแสงหมดหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรีบละ จริงๆผมไป ข้างหลังโน่นก็ได้นะมันเป็นป่านะแต่ก็ไม่หรอก เพราะว่ามันอยู่ในบริษัทนะ เฮ้ยตรงนี้ได้นะผมว่านะแต่ก็ยังมีคนอยู่นะครับผม แต่มันเป็นทุ่งนาใครไม่รู้นะเดี๋ยวผมต้อง ไปหาก่อน ถ้าไม่ทันก็คงจะเป็นแบบ วันหลังแล้วกันนะวันหยุดก็ได้แต่ก็น่าจะ วันนี้ก็วันอะไรวะวันพฤหัสหรือเปล่า ไอ้วันพุธดิ อ๋อวันหยุดวันอาทิตย์นู่นนะ <laughs> กว่าจะได้ลง เฮ้ยเดี๋ยวคุณ เหมือนคนในกลุ่มเลยเว้ยไม่ใช่หรอก อันนั้นมัน GPX 200เหรอ โอ้โหท่อสนาม อย่างสุดเดี๋ยวตามกัน โอ้โหตดอีกตดปุกปังเลยนะครับผม อ๋อ ท่อมันโล่งนะครับมันก็แบบ ปุ้งปังได้โอ้โหแต่ว่าท่อแบบสุดจริง เฮ้ยฝุ่นดิน โอ้โห แต่ว่าท่อพี่แบบสุดจริงนะเดี๋ยวลองเข้าไปถามมัน ถ้าแกโอ้โหแกเลี้ยวอ่ะแต่ผมแบบจอดไฟแดงนะ ตอนแรกว่าจะเข้าไปถามสักหน่อยโอ้โหไม่ได้แล้ว โอ้โหแต่ว่าท่อ แบบท่อทรงแบบสนามเลยเว้ย เฮ้ยรู้สึกว่าโซ่ผมหย่อนนะเนี่ย แบบเหมือนแบบโอ้โห แบบเหมือนแบบบิดออกนี่แบบโซ่มันกระชากอะ ต้องไปตึงโซ่ซะหน่อยแล้ว เราต้องรีบไปดีกว่า ต้องไปเติมน้ำมันอีกโอ้โห หรือว่าผมจะไปแบบ รีวิวตรงที่คลิปก่อนที่ผมรีวิวท่อ ไอ้ทรงปลายดาบสั้นๆนะครับผมไม่รู้ว่าเรียกทรงอะไรทรงอาคาหรือเปล่า ที่มันสั้นๆนะ แต่ตรงนั้นก็ไกลอยู่นะ ไฟเขียวพอดีเลยไปเลย โอ้โหเบรกแบบ เบรกหน้าก็หมดนั่นดูทรงละเบรกเมื่อกี้ <laughs> เหมือนเบรกหมดเว้ยเหมือนเสียงอีดเลย แล้วต้องเปลี่ยนอีกเลยเอาก็น่าก็พอเปลี่ยนอยู่หรอก ขี่มาทั้ง2 ปีแล้ว เพราะว่าเบรกแต่หน้านะเบรกหลังไม่ค่อยใช้เลย จะใช้แบบ ยามแบบจำเป็นหน่อยนะ แบบกระทันหันอย่างนี้มันต้องใช้สองเบรกนะ แต่เบรกปกติจะใช้ได้เบรกหน้าอะไรหมดไวนะครับผมเบรกหลังนี่ยังเต็ม <laughs> แทบจะไม่แตะ ก็อยากให้คลิปมันยาวหน่อยนะครับผมก็จะขี่แบบพูดไปด้วยนะถ้าใครที่แบบ อยากฟังเสียงท่อเลยก็ กรอไป ท้ายๆคลิปก็ได้นะผมเพราะว่าจะแบบ ตัดไปท้ายๆคลิปแล้วกัน เฮ้ย 2.8 เลย 2.7 2.8 เลยนะ ถือว่า ได้เยอะ แต่สมัยก่อนนะครับผมแบบเติม200นี่ ได้ 2.7 เองประมาณที่มันช่วงแบบ40 บาทนะ อันนี้มันก็ลงมา35 36ก็ ถือว่าได้อยู่แต่ว่าโอ้โห ไอ้ควันดำนี่ มันจะควันดำตลอดทางไม่ได้นะเว้ย เพื่ออะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวตรงที่เดิมแล้วกันนะแสงเขาก็จะหมดแล้ว ต้องรีบไปแล้วผม โอ้แต่ว่าโซ่แบบหย่อนไปหน่อยนะ มันบิดแทบไม่ออกเลยเว้ย แต่ว่ามันก็จะไหลๆหน่อยนะปลายๆ แต่ก็ไม่อยากขี่แบบ ไม่อยากอัดเท่าไหร่นะ หรือว่าเราจะเข้าซอยนี้วะ เออวะ เดี๋ยวเราเข้าซอยเมื่อกี้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นแบบซอยแบบ เข้าไป ทุ่งนานะผม เดี๋ยวเรา เลี้ยวเข้าไปตรงนั้นแล้วกันนะแสงก็น่าจะกำลังดีนะครับผมแสง ตะวันแบบ แสงตะวันกำลังจะตกดิน กำลังดีครับกำลังดี แสงสวยด้วย แสงประมาณนี้ถ่ายรูปแบบสวยเลยนะ ไม่รู้ว่าไปนาเขาหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เผื่อเป็นทางไปนาเขานะถ้าเป็นทางแบบหลักปกติก็น่าจะได้อยู่ โอ้โหแสงสวยมากนะ ในกล้องอาจจะย้อนแสงนะครับผมแต่ว่าโอ้โหแต่ว่าตอนนี้แบบ ตอนที่ผมอยู่ตรงนี้นะโอ้โหสวยจริง เอ้ยก็ได้อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าดูก่อนว่ามีบ้านคนหรือเปล่า ถ้าไม่มีบ้านคนก็ตรงนี้มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะ ให้ขี่ไปอีกสักนิดนึง อ๋อตรงนี้มันเป็นแบบฟาร์มนี่หว่า ดูก่อนนะครับผมเฮ้ยตรงนี้ไม่มีบ้านโอเคเลย เดี๋ยวผมจะเลี้ยวไปตรงนี้แล้วกัน ก็ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ครับผม เฮ้ยแต่มีคนว่ะ มีรถคนเข้ามาขุดสระหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเราขี่ไปอีกสักนิดนึงก็ได้นะได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้โอ้ยถือว่าแบบ เอ้ยผมไม่ค่อยได้มาทางนี้เลยเว้ยเขาทำถนนมาแบบโอ้โหบรรยากาศทุ่งนานะผม ถือว่าได้ อุ้ยแสงได้ด้วยนะ เอาตรงนี้แหละเดี๋ยว ให้หลุดโค้งตรงนี้ไป เพราะว่ามันจะได้เห็นแบบตอนเรา อยู่นะครับผม โอเคตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะ ทางเลี้ยวกลับ ให้มันเห็นแบบแสงหน่อยนะ ตรงนี้แหละไม่มีคนนะครับผม เราต้องแบบเบิ้ลแบบที่ไม่รบกวนเขา ไม่รบกวนใครนะครับผม โอเคตรงนี้แหละน่าจะได้อยู่น่าจะเห็นอยู่นะ โอเคครับตอนนี้ก็มาฟังเสียง ตอนจอดกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงใกล้ๆนะผมก็จะเร่งรอบไปเรื่อยๆนะครับผมไล่รอบไปขึ้นไปเรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวมาฟังเดินเบาก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้ท่อผมก็ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะตรงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นแบบท่อแบบดัดแปลงเอานะครับผม โอเคเดี๋ยวมาฟังเดินเบาก่อนแล้วกัน โอเคครับเดินเบาก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไล่รอบไปแล้วกันนะครับผม ประมาณ 3,000 รอบไล่ขึ้นไปเลยแล้วกันนะผม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ก็ มีรถมาเฉย ขนาดอยู่แบบทุ่งนานะโอเคเดี๋ยวผมจะไล่รอบใหม่นะ เดี๋ยวผมจะ เอายังไงดีนะ ไม่ถนัดด้วยดิเดี๋ยวมันไปยืนข้างหน้าแล้วกันนะผมก็จะไล่ประมาณนี้ เสียงก็จะประมาณนี้นะผมแสบหูหน่อยนะโอเค น่าจะได้อยู่โอ้โหแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะท่อผมหลุดเข้าไปข้างในเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ จะถึงบ้านไหมเนี่ย ไอที่ประเก็นท่อ เรียบร้อยครับผมไม่เป็นไรน่าจะถึงบ้านอยู่ ก็ เสียงมันก็จะไม่ค่อยนุ่มเพราะว่าประเก็นมันเข้าไปข้างในนะผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> แล้วผมจะออกยังไงวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวหาวิธีเอาออกก่อนเดี๋ยวผมจะ ขับขี่ตอนแบบเอาไมค์อยู่ใกล้ๆนะเดี๋ยวผมจะเอาไมค์ลงมาอยู่ใกล้ๆตอนขับขี่บ้างนะผมโอเค เดี๋ยวเรา ไปชม ตอนขับขี่กันบ้างนะครับผม